วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะพอดีเรามีขนมปังโฮลวีตนะคะวันนี้เราก็จะทำเป็นขนมปังชุบไข่นะคะเราก็นำไข่มาตีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำขนมปังมาชุบกับไข่นะคะแล้วก็ที่กระทะของเรานี่ก็คือ เราก็ทาเนยลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำขนมปังชุบไข่ลงไป นี่นะคะ นี่นะคะตอนนี้เราก็นำขนมปังชุบไข่นะคะเตรียม ปิ้งบนกระทะนะคะที่เราทาเนยไว้แล้วนะคะ นี้เราทับข้าวแล้วเราก็มาทำหวานนะคะอันนี้เป็นไข่นะคะเอออันนี้เป็นนมนะคะ เราก็จะนำขนมปังทา นมสดนะคะนมสดชุบนมสด นี่เป็นชุบนมนะคะ ตอนนี้นะคะน่าจะ เริ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมากลับกันดู โอ้สีสวยนะคะ สีสวยเลย อันนี้เป็นไข่นะคะชุบไข่อันนี้ชุบนม เราก็จะโรยหน้า ด้วยปูอัด แล้วก็ ไส้กรอกนะคะ แล้วเราก็ใส่ชีสสไลด์นะคะหนึ่งแผ่นนะคะ อันนี้โอ้ นม วาย ไฟแรง ลืมกลับเลย ตายแล้ว อันนี้ <laughs> ข้าวกับหวาน อันนี้เราทำชีสลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิด กบยังไงดี โอ้ยตายละ โอ้ไฟแรงจริง อันนี้โอ้ ตายตายละ นี่ อันนี้แบบคาวนี่แบบหวานนะคะอันนี้นะคะเราก็นำขึ้นมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำผึ้งนะคะ นี่เป็นน้ำผึ้ง อันนี้เป็นคาวนะคะ ก็คือเป็นขนมปังชุบไข่แล้วเราก็ใส่ไส้ด้วยปูอัด ไส้กรอกแล้วก็โบโลน่าหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใส่ชีสด้วยหนึ่งแผ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้าทานคู่กับกาแฟง่ายๆนะคะ ขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อนนะคะ ก่อนจะไปทำงานค่ะ